มาดูคดีที่เกิดขึ้นในรั้วของวัดวาอารามก็ไม่แผ่วจริงๆนะคะเพจดังออกมาแฉอีกแล้วถึงพฤติกรรมของพระที่เป็นถึงรักษาการเจ้าอาวาสที่จังหวัดนครราชสีมากลางวันใส่สบงเป็นผู้ทรงศีลใส่แว่นหนาเตอะเลยแต่เปรียบเทียบในตอนกลางคืนค่ะไม่มีแล้วค่ะสบงสเบิงอะไรนะคะกลายเป็นหนุ่มหล่อตีตีสายตี้ค่ะปาร์ตี้ยับเลยเปรียบเทียบภาพให้ดูว่าตกลงใช่พระรูปนี้หรือไม่
ครับ อืม ครับ อืมๆ อืม ครับ
เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองลงภาพ ให้เห็นพระสงฆ์รูปหนึ่งเปรียบเทียบกับภาพผู้ชายก็คือหัวเกรียนนะคะแต่ว่าสวมเสื้อใส่ชุดไพรเวทเลยบอกว่ากลางวันเป็นนักบวชผู้ทรงศีลใส่แว่นตาหนาเตอะตกดึกเปลี่ยนลุคแปลงกายเป็นหนุ่มหล่อหน้าตี๋แล้วจะมีหนุ่มๆเนี่ยขับรถมารอรับถึงในวัดเลยนะ
ครับ
เป็นเรื่องที่ชาวบ้านบอกโอ้เห็นจนชินตาแล้วก็เอือมระอามากๆเลยขนาดว่าร้องเรียนไปแล้วเรื่องก็ยังเงียบเวลาจะไปเที่ยวผับเนี่ยจะมีการแวะแต่งตัวเปลี่ยนชุดใหม่เป็นชุดลำลองค่ะมีตู้เสื้อผ้าอยู่ที่สำนักงานเจ้าคณะอำเภอในโคราชเลยนะคะ
โอ้
แบบนั้นเลยและทราบมาว่าพระรูปนี้เป็นรักษาการเจ้าวัดวัดในตำบลทุ่งสว่างอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมา
ครับ อืม ครับ
อ่ะทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับนางฉลาดชาวบ้านที่อยู่แถวๆวัดนี่แหละนะคะก็บอกว่าพระรูปนี้เนี่ยเป็นรักษาการเจ้าอาวาสจริงนะแล้วก็ชาวบ้านไม่เห็นออกมาบิณฑบาตสักสองวันแล้วนะขณะเดียวกันบอกว่าเวลาออกมาอาบน้ำตอนดึกๆอ่ะชาวบ้านเห็นกับตาว่ามีรถเก๋งสีดำถูกขับเข้ามาภายในวัดเป็นประจำบรรยากาศเป็นแบบนี้
อืม
ขับเข้าไปแบบนี้นะคะจำลองให้ดูทางชาวบ้านก็อยากให้หลวงพี่ออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงด้วยฟังเสียงของชาวบ้านค่ะ
มารับไม่มารับไม่รู้นะแต่เห็นรถเก๋งขึ้นไป
อ๋อก็คือตอนกลางคืนประมาณกี่โมงครับ
ใช่ ประมาณมืดอะประมาณสองสามทุ่มบางทีประมาณฉันจะอาบน้ำดึก แต่ว่าเห็นรถเก๋งมาตลอด อันนี้ก็ไม่รู้ว่าชาวบ้านจะคิดยังไงแต่ว่าเขาไม่ยังไม่เห็นพฤติกรรมของแกออกไปแบบนี้ แต่ว่าอันทางที่เห็นรถเก๋งขึ้นมาหาแกบ่อยกลางคืนนะแต่ว่าแกไปแต่งตัวไปเที่ยวนี้ไม่เห็น
อ่ะอย่างคุณป้าฉลาดคือยืนยันว่าเห็นแค่รถเก๋งนะที่มารับแต่ไม่ได้เห็นหรอกนะว่าเออไปเปลี่ยนชุดไปเที่ยวผับอันนี้ไม่ได้เห็นกับตา
ค่ะ อืม
ทีนี้คุณผู้ชมวันนี้เราลงพื้นที่ไปอีกหนึ่งครั้งครับมีกลุ่มชาวบ้านนะครับรวมตัวกัน มาดักรอครับอยากจะชี้แจงอีกมุมหนึ่งที่เขาได้ใกล้ชิดที่เขาได้สัมผัสกับพระรูปดังกล่าว คือเขาบอกแบบนี้นะเป็นพระนิสัยดีไม่เคยมีเรื่องเสื่อมเสียสาเหตุที่มันเกิดขึ้น น่าจะถูกกลั่นแกล้งนะ
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้เจ้าอาวาสท่านอาพาธก็เลยมอบหมายหน้าที่ให้พระรูปนี้ปฏิบัติหน้าที่แทนท่านเจ้าอาวาสเป็นไปได้ไหมล่ะพอเจ้าอาวาสไว้วางใจ
อืม
ทำให้พระลูกวัดบางรูปเนี่ยไม่พอใจ
เหมือนกับว่าเป็นการเมืองภายในวัดกันเองแย่งชิงอำนาจอืม
อะไรประมาณนั้นเนี่ยครับเป็นความขัดแย้งในวัดลองฟังดูฮะ
ค่ะ
และทีนี้เกิดขัดแย้งอะไรยังไงนะพ่อ
อันนี้ขัดแย้งมันเป็นเรื่องนิดๆหน่อยๆกับพระในวัดนี่แหละ
อืมกับใคร ในวัดนี้
อ่านิดหน่อยนิดหน่อย มันไม่มีอะไรมากมาย
มาสร้างความดีครับ ถ้าถ้าถ้าจะมาแบบนี้นะ
ใช่ใช่
มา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 จับผิดต้องถามพวกผมด้วยถามผู้ใหญ่บ้านนี่ผู้ใหญ่บ้าน
เราไม่ได้มาจับผิด
ผู้ใหญ่บ้านครับ
พวกผมเราเรามาให้ชี้แจงเดี๋ยวพี่ต้องใจเย็นๆก่อน
พวกผม ไม่ได้
หนูต้องฟังความสองฝั่งพี่ใจเย็นๆเด้อ
อ่ะฟังความสองฝั่งนะชาวบ้านบอกแบบนี้นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวยังไปคุยกับพระลูกวัดด้วยบอกว่าหลวงพี่ที่เป็นประเด็นเนี่ยเป็นพระนักปฏิบัตินะคะบวชมาสิบห้าพรรษาแล้วแต่เพิ่งมาอยู่ที่วัดนี้เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ชาวบ้านต่างเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมากทำให้ได้รับแต่งตั้งเป็นรักษาการเจ้าอาวาสเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาเวลาปกติเนี่ยหลวงพี่ก็จะไปไปมามาไม่ได้อยู่ประจำที่วัดเพราะต้องไปเรียนและไปช่วยงานที่มหาวิทยาลัยสงฆ์แต่ว่าล่าสุดได้รับแจ้งว่าไปปฏิบัติศาสนกิจที่เวียดนามแล้วนะ
เนี่ยไปเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคมยังไม่มีกำหนดกลับมาด้วยนะฮะ
เพราะนั้นเดี๋ยวต้องรอเจ้าตัวกลับมาชี้แจงเพื่อความเป็นธรรมนะคะแต่ว่าเบื้องต้นตอนนี้เพจอีซ้อขยี้ข่าวสองขยี้ต่อ
ครับ
บอกว่าพระผู้ใหญ่ในจังหวัดที่ให้ท้ายที่บอกว่ามีการเอาตู้เสื้อผ้าไปตั้งไว้ในที่ทำการใช่ไหม
สำนักเจ้าคณะอำเภอแห่งหนึ่ง
อ่ามีการถึงขั้นว่านะคุณผู้ชมเช่ากรุ๊ปทัวร์ไปเที่ยวกันอย่างสนุกสนานเหล้ายาปลาปิ้งกินดื่มกันแบบสำราญเลยแล้วทางเพจเขาบอกว่าปลอมีหลักฐานวงเล็บไม่เปิดเพราะว่าจะรอให้เจ้าตัวมาแถก่อนแล้วก็ยังมีหลักฐานการแชทในทำนองเหมือนกับมีการนัดหมายออกไปทำอะไรที่ ไม่เหมาะสมด้วยอ่ะนี้ละกัน
เนี่ยผู้ชายมารับบ่อยๆออกไปเที่ยวกลางคืนอะไรแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมโอ้อ้าวเดี๋ยวรอการตรวจสอบต่อไปนะฮะว่าเรื่องนี้มันจะจบยังไงนะครับคุณผู้ชม
วันดีสนุกฟรีดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้